iPhone 14 จะมาเมื่อไหร่ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ iPhone 14 จะมาเมื่อไหร่ หลายคนน่าจะรอกันอยู่ คาดว่าปีนี้จะมีการอัปเกรดสเปคต่างๆ หลายด้านเลย ใครที่รอหน้าจอที่มีรอยบากแบบใหม่ที่มีขนาดเล็กลง ชิปเซ็ตเร็วแรงกว่าเดิม อย่าง A16 Bionic รวมไปถึงกล้องที่มีเซ็นเซอร์ดีกว่าเดิม และอื่นๆ อีกเพียบ ต้องรอลุ้นไปพร้อมๆ กันครับ ก่อนจะพูดถึงวันเปิดตัว ในปีนี้ก็มีเรื่องที่น่าสนใจว่าไม่มีรุ่นมินิแล้ว โดยตามข่าวลือก็มีการเพิ่มรุ่น iPhone 14 Max ที่มีหน้าจอแบบ LTPS 60 Hz และบางส่วนอาจแตกต่างไปจากรุ่น Pro ที่ใช้จอ ProMotion LTPO 120 Hz นั่นเองครับ สำหรับใครที่รอ iPhone 14 Pro และ iPhone 14 Pro Max ถ้ามาแบบนี้จริง จะเป็นการอัปเกรดกล้องครั้งใหญ่บน iPhone เลยก็ว่าได้ โดยจะมาพร้อมกับกล้องหลัง 3 เลนเช่นเดิม แต่อัปเกรดเลนส์หลักเป็นความละเอียด 48 ล้านพิกเซล ส่วนอีก 2 เลนจะเป็นเลนส์ Ultra Wide Angle และ Telephoto ที่ 12 ล้านพิกเซลเท่ากัน ผมเชื่อว่าทุกคนรอลุ้นเหลือเกินว่าข่าวลือเรื่องกล้องอันนี้จะเห็นกันจริงๆหรือไม่ในปีนี้ ฟีเจอร์หน้าจออีกอย่างหนึ่งที่ตอนนี้มีทั้งคนชอบและไม่ชอบคือรอยบากแบบใหม่ เพราะลือกันอย่างต่อเนื่องและถี่เรื่อยๆด้วย โดยจะเปลี่ยนเป็นรอยบากส่งแคปซูลเม็ดยาอยู่ในหน้าจอเลย ไม่ชิดขอบจอแบบในปัจจุบันแล้ว และรอยบากแบบใหม่อันนี้จะเล็กลงกว่าเดิมด้วย นั่นหมายความว่าอะไรครับ ก็หมายความว่าระบบ Face ID มีขนาดเล็กลงตามไปด้วย อันนี้ผมว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้แล้วก็จะมีเรื่องชิปเซ็ต A16 Bionic ที่จะใช้การผลิต 4 นาโนเมตร ซึ่งบริษัทที่จะทำการผลิตให้ก็เป็นใครไปไม่ได้ นั่นก็คือ TSMC โดยเจ้าชิปตัวใหม่นี้จะมีประสิทธิภาพดีกว่าเดิม และประหยัดพลังงานได้ดีกว่าเดิม แต่สิ่งหนึ่งที่รอกันมาหลายปีอย่างพอร์ต USB Type C นั่น อันนี้รอรุ้นกันต่อไปครับ ปีนี้ก็ยังไม่มีแหล่งข่าวใดยืนยันได้ จนกว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการครับ iPhone 14 จะเปิดตัวเมื่อไหร่ ตามข่าวลือล่าสุดมีความเป็นไปได้ว่า Apple จะเปิดตัว iPhone 14 ในวันที่ 3 กันยายน หรือหลังจากเปิดตัว 10 วัน ซึ่งเดือนกันยายนก็เป็นช่วงเวลาในการเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่เป็นประจำทุกปี iPhone XS เปิดตัววันที่ 12 กันยายน 2018 วางจำหน่ายวันศุกร์ที่ 21 กันยายน 2018 iPhone 11 เปิดตัววันอังคารที่ 10 กันยายน 2019 จำหน่ายวันศุกร์ที่ 20 กันยายน 2019 iPhone 12 เปิดตัววันอังคารที่ 13 ตุลาคม วางจำหน่ายวันศุกร์ที่ 23 ตุลาคม 2020 iPhone 13 เปิดตัววันที่ 14 กันยายน 2021 วางจำหน่ายวันศุกร์ที่ 24 กันยายน 2021 iPhone 14 เปิดตัววันที่ 13 กันยายน 2022 วางจำหน่ายวันศุกร์ที่ 23 กันยายน 2022 จะเห็นได้ว่าที่ผ่านมา iPhone มักจะเปิดตัวในเดือนกันยายน แต่ตอน iPhone 12 มีการเปิดตัวในเดือนตุลาคม ซึ่งเป็นช่วงที่โควิด -19 กำลังระบาดหนักนั่นเอง แต่หลังจากนั้น iPhone 13 ก็กลับมาเปิดตัวในเดือนกันยายนเหมือนเดิม และมีความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ วันเปิดตัวจะตรงกับวันอังคาร และเริ่มวางจำหน่ายในวันศุกร์ในสัปดาห์ถัดไป ข้อมูลตามข่าวลือข่าวหลุดล่าสุด จึงเชื่อว่า iPhone 14 จะเปิดตัวในวันอังคารที่ 13 กันยายน 2022 และวางจำหน่ายในกลุ่มประเทศแรกในวันศุกร์ที่ 23 กันยายน iPhone 14 จะเข้าไทยเมื่อไหร่ ย้อนไปดูเมื่อตอน iPhone 13 ปลายปีที่แล้ว Apple เริ่มเปิดพรีออเดอร์ในวันศุกร์ที่ 1 ตุลาคม และก็วางจำหน่ายในวันศุกร์ที่ 8 ตุลาคม นั่นเท่ากับว่าหลังจากวางจำหน่ายในกลุ่มประเทศแรกปุ๊บ ถัดมาอีก 1 สัปดาห์ก็เปิดให้คนไทยได้พรีออเดอร์ได้ และถัดไปอีก 1 สัปดาห์ก็วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ก็ตามข่าวลือเป็นจริงที่บอกว่า iPhone 14 วางจำหน่ายในกลุ่มประเทศแรกวันศุกร์ที่ 24 กันยายน 2021 ก็มีความเป็นไปได้ในไทยจะเริ่มพรีออเดอร์วันศุกร์ที่ 30 กันยายน แล้วเริ่มวางจำหน่ายในวันศุกร์ที่ 7 ตุลาคม แม้ไม่มีใครสามารถยืนยันได้ 100% ในตอนนี้ แต่ iPhone รุ่นใหม่ก็น่าจะมาในช่วงนี้เหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมา ยังมีเวลาให้ทุกคนได้เก็บเงินอีกประมาณ 3-4 เดือน มาสรุปสเปค iPhone 14 แต่ละรุ่นตามข่าวลือกันหน่อยครับ สเปค iPhone 14 ข่าวลือ หน้าจอ 6.1 นิ้ว Super Retina XDR OLED รองรับ HDR10 Dolby Vision หน่วยประมวลผล Apple A15 Bionic ระบบปฏิบัติการ iOS 16 กล้องถ่ายรูปด้านหลัง กล้องหลัก 48 ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 12 ล้านพิกเซล และ 3D Depth Sensing รองรับ 5G รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 802.11a B G N AC 6E Bluetooth 5.2 NFC และพอร์ต USB Type C แบตเตอรี่ชาร์จเร็ว ตัวเครื่องกันน้ำ IP68 ความลึกไม่เกิน 6 เมตร ภายในระยะเวลาสูงสุด 30 นาที สเปค iPhone 14 Max ข่าวลือ หน้าจอ 6.7 นิ้ว Super Retina XDR OLED รองรับ HDR10 Dolby Vision หน่วยประมวลผล Apple A15 Bionic ระบบปฏิบัติการ iOS 6 กล้องถ่ายรูปด้านหลัง กล้องหลัก 48 ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 12 ล้านพิกเซล และ 3D Depth Sensing รองรับ 5G รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 802.11 A B G N AC 6E Bluetooth 5.2 NFC และพอร์ต USB Type C แบตเตอรี่ชาร์จเร็ว ตัวเครื่องกันน้ำ IP68 ความลึกไม่เกิน 6 เมตร ภายในระยะเวลาสูงสุด 30 นาที สเปค iPhone 14 Pro ข่าวลือ หน้าจอ 6.1 นิ้ว Super Retina XDR OLED มาพร้อมโปรโมชั่นอัตรา refresh 120 Hz HDR10 Dolby Vision หน่วยประมวลผล Apple A16 Bionic ระบบปฏิบัติการ iOS 6 กล้องถ่ายรูปด้านหลัง กล้องหลัก 48 ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล กล้อง Telephoto 12 ล้านพิกเซล กล้องเซ็นเซอร์ LiDAR Scanner กล้องหน้า 12 ล้านพิกเซล และ 3D Depth Sensing รองรับ 5G รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 802.11 A B G N AC 6E Bluetooth 5.2 NFC และพอร์ต USB Type C แบตเตอรี่ชาร์จเร็ว ตัวเครื่องกันน้ำได้ IP68 ความลึกไม่เกิน 6 เมตร ภายในระยะเวลาสูงสุด 30 นาที สเปค iPhone 14 Pro Max ข่าวลือ หน้าจอ 6.7 นิ้ว Super Retina XDR OLED พร้อมโปรโมชั่นอัตรา refresh 120 Hz HDR10 Dolby Vision หน่วยประมวลผล Apple A16 Bionic ระบบปฏิบัติการ iOS 6 กล้องถ่ายรูปด้านหลัง กล้องหลัก 48 ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide 12 ล้านพิกเซล กล้อง telephoto 12 ล้านพิกเซล กล้องเซ็นเซอร์ LiDAR Scanner กล้องหน้า 12 ล้านพิกเซล และ 3D Depth Sensing รองรับ 5G รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi 802.11 A B G N AC 6E Bluetooth 5.2 NFC และพอร์ต USB Type C แบตเตอรี่ชาร์จเร็ว ตัวเครื่องกันน้ำได้ IP68 ความลึกไม่เกิน 6 เมตร ภายในระยะเวลาสูงสุด 30 นาที อย่างไรก็ตามข้อมูลทั้งหมดเป็นเพียงข่าวลือและการคาดการณ์ล่วงหน้าเท่านั้น ยังไม่สามารถยืนยันได้ จนกว่าจะมีการประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการจาก Apple ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ